ปีกไก่คลุกข้าว ตำส้มตำดีกว่าค่ะใส่พริก
เป้งเป้งเป้ง ยั่ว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 
มีคนแดนด้วยเอาเราตำคนหนึ่งแดนเอาแดนดีแดน เดี๋ยวป้าตำนะ <laughs>
มีใส่น้ำขี้
น้ำตาลปี๊บ
ป้า
ค่ะ
เดี๋ยวพอไก่หมดเดี๋ยว ฉีกให้หนูนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวตำส้มตำแป๊
ได้ค่ะ
บนะคะตำส้มตำแป๊บนะคะ วันนี้เราปิกนิกนอกบ้านใช่ไหมน้องภูมิ
ปิกนิกเด็กปะโค
ปิกนิกนอกบ้าน น้ำปลาร้าค่ะ
น้ำปลาลีค่ะ
น้ำปลาร้าค่ะ
น้ำปลาลีค่ะ
น้ำปลาร้า ตาน้อง ผง ใส่มะนาวลงไปหนึ่งลูก บีบไปเลย
หนูหมายว่ามันเจ็บเจ็บจริง เออเป็นแผล กาไปมาเป็นแผล
มันแผลเลยอ่ะ มะนาว เปรี้ยวอร่อยมาก
ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
แมว
แผลแค่นี้ โอ้ย น่ากินมากเลยค่ะ ขอซีมเบิง นัวมาก อ้าว
ป้าหนูใช้มือนะ
ปีกไก่คลุกข้าว